ราศีเมษ ราหูส่งผลอย่างไร ตอนนี้เลยเนี่ยนะ คนราศีเมษเนี่ย มีเรื่องที่ต้อง ระวังแล้วก็เรื่องที่น่าดีใจ เอาเรื่องระวังก่อนดีกว่า ระวังคนนะเขาหลอก เราจะกลายเป็นคนที่เหมือนกับ ไม่ค่อยรู้ทันคนให้ไม่รู้เป็นไง คล้ายกับว่ามันจะมีอาการที่ไว้ใจคนง่ายเกินไป อันว่าความไว้ใจคนง่ายเกินไปนั้นเนี่ย มันมีโทษมากกว่าประโยชน์นะ เราก็ จะต้องรู้ว่า คนที่เข้ามาหาเรานะ เราลองคิดเล่นๆกันนะ ถ้าคนอยากสบายอ่ะเขานอนอยู่บ้านเขาสบายเดี๋ยวต้องว่า แต่ถ้าเขาต้อง พยายามมาติดต่อเราทางใดทางหนึ่ง แล้ว สักพักหนึ่งเราก็เป็นภาระ ไม่ใช่เป็นภาระเรื่องของธุระปะปัง หรือว่าเรื่องการเงินการทองก็เท่ากับว่าเรา ถูกเบียดบัง หนักกว่านั้นก็คือถูกโกงถูกหลอก คนราศีเมษนะ จะมีอาการที่ สมาธิไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว เวลาทำงาน เวลาขยัน เวลาตั้งใจจะเป็นพักๆ เดี๋ยวก็ลุกมาขยันคึกคักเลย ประดุจว่า ไปได้อะไรชูกำลังขึ้นมาสักพักก็ซึมเศร้า เหมือนกับว่า ขาดความสม่ำเสมอ ข้อดีข้อเดียวคืออะไรรู้ไหม ข้อดีข้อเดียวคือ รู้สึกว่าตนเองสบาย รู้สึกว่าสบายนะ ไม่ใช่ว่าสบายจริงๆนะ คือติดจะเป็นคนขี้เกียจขึ้นมาเลย คล้ายๆกับว่า โอ้ไม่ค่อย อยากจะทำอะไรที่มันเหนื่อย โอ้เดี๋ยวก็ ผัดผ่อน <laughs> ตัวเองจะรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ตัวเองรู้สึกว่า ทำอะไรแบบเลื่อนไป บางทีก็เลื่อนไปเรื่อยๆ บางทีก็เลื่อนแบบไม่มีกำหนด แล้วก็ย้อนกลับมาว่า ไอ้ความที่ว่าสบายเกินไปเนี่ย มันเป็นกลลวง ที่ทำให้เราขาดความมั่นคงได้ เดี๋ยวจะเหมือนเมื่อ18ปีที่แล้วลองย้อนกลับไปดูนะ อะไรที่มันเคย ผิดพลาดเพราะว่าความ ละหลวม เพราะว่าความไว้ใจ เพราะว่าความ ที่เรา รู้สึกสบายมากเกินไปอ่ะ เคยได้ยินคำโบราณที่เขาบอกว่า เสียเหงื่อ ดีกว่าเสียน้ำตาป่ะ <laughs> บางทีหลายๆครั้งเราอาจจะต้องยอม ที่จะ ลงทุนลงแรง ยอมที่จะเหนื่อย เพื่อที่จะได้ไม่ต้อง มาเสียใจในทีหลัง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมารู้สึกว่าว้าวุ่นใจที่ เราไม่มั่นคง ว้าวุ่นใจที่เรา ปฏิเสธคนไม่เป็น นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่ง เพราะว่าคนที่จ้องจะเอาเปรียบมีอยู่แล้ว คนที่จ้องจะหลอกจะโกงมีอยู่แล้ว ดังนั้นนะ วาสนาของเราในช่วงนี้ท่านให้ทำอะไรที่ ไม่ได้หนักมากเรารู้สึกสบายก็อย่าไปสบายเกินไปก็หาแง่มุมที่ทำให้เราแอคทีฟขึ้นมาทำให้เรามีอะไรทำที่แบบ ลงแรงมากกว่านี้ ถ้าไม่รู้จะทำอะไรเราก็มุ่งมั่นกับสิ่งที่เราเป็นเป้าหมายที่ยังทำไม่ได้ก็พยายามให้มันคืบหน้าขึ้นมา ส่วนการเสริมดวงไม่ว่า จะเป็นการสะเดาะเคราะห์การต่อชะตา นะ ให้โชคมันดีรับโชคให้เข้ามาก็สามารถ ส่งชื่อสกุลมาบูชาครูจุดเทียนได้อาจารย์ก็จะมีฤกษ์ที่กำหนดให้พวกเราจุดเทียนเพื่อเสริมดวง การเสริมเรื่องของเสน่ห์ด้วยการจุดเทียน หรือการขอพรพระราหูให้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีด้วยการจุดเทียนพระราหูก็ทำได้เช่นเดียวกันก็รอฟังประกาศนะแล้วก็ให้รู้ว่า ในชีวิตของเรานั้นนะ อะไรที่มันได้มาง่ายเกินไปอ่ะหลายต่อหลายครั้งมันรักษาไว้ไม่ได้มาก ไม่ได้นาน เราก็ต้องมีความ ตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่มันเป็นหน้าที่จริงๆอ่ะ ให้มันคืบหน้าในทุกๆวัน อย่าไปคิดว่า เอาไว้ก่อนเรื่อยไปเพราะถ้าเกิดว่าเราปล่อยใช่ไหมปล่อยไปตามที่ เรารู้สึกว่า แบบนี้ก็ได้มั้งเนี่ยมันจะไปเรื่อยๆแล้วสุดท้าย มันจะเหนื่อยนะแล้วก็อย่าไว้ใจใครอันนี้ย้ำแล้วย้ำอีกเพราะว่า อะไรที่อาจารย์บอกไว้เนี่ย ก็ต้องจำให้ดีแล้วพบกันนะใครอยากที่เสริม